สวัสดีค่ะ ช่องจีรัตนา tarot จีรัตนาพยากรณ์มาพบกันอีกครั้งนะคะ นี่คือดวง random อาจจะไม่ตรงกับผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ ดึงดูดให้คนที่มีพลังงานขั้วบวกเข้ามาพบเข้ามาเจอนะคะ เรามาดูกันว่านะคะความเป็นคุณที่น่าจดจำที่ผู้คนเขาจดจำในตัวคุณนะคะ ความเป็นคุณคือเรื่องใดที่น่าจดจำขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลนะคะอ่า มาเปิดคำทำนายนะคะ ให้ผู้คนที่มีพลังงานบวกๆนะคะ เข้ามาฟังนะคะ ถ้าเป็นพลังงานที่ดีที่ใช่ตรงต่อใจนะคะ ให้น้อมรับคำทำนายนะคะ ฝากกดติดตามน้องพึ่งด้วยนะคะ อุ๊ย ได้ไพ่ The Lover นะคะ สิ่งที่น่าจดจำในความเป็นตัวคุณคือ คุณเป็นคนที่รักของผู้คนรอบข้าง เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่อัธยาศัยดี ความจริงใจนะคะ ความจริงใจ ความที่มีความรักที่บริสุทธิ์ให้คนรอบข้าง ให้คนที่อยู่กับคุณคนที่อยู่ข้างกายคุณไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนรักกัลยาณมิตรเพื่อนฝูงคนที่ทำงาน คุณเป็นคนที่ ใจแลกใจอะค่ะ เป็นคนที่ ให้อะไรไปแล้วอะไม่ได้คิดถึงผลตอบรับที่คุณจะได้นะคะ คุณเวลาให้ใจใครไปอะค่ะ คุณเป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่ทุ่มเท เป็นคนที่ รักใครรักจริง เป็นคนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์ แล้วก็เป็นคนที่รัก เป็นคนที่พร้อมที่จะทำอะไรเพื่อคนรัก เพื่อคนรอบข้าง เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย เป็นคนที่เวลาได้รักใครแล้วคุณจะเป็นคนที่มีจิตใจที่แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อบอบอ้อมอารี เป็นคนที่คิดถึงผู้คนอื่นเสมอจึงทำให้ผู้คนนะคะ เขาเป็นคนคุณจึงเป็นคนที่ถูกรักนะคะ และนะคะเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่รักของนางฟ้า เป็นที่รักของเทวดาด้วย ไม่ใช่เป็นที่รักของผู้คนรอบข้าง หรือเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่มีน้ำใจดี เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน เป็นคนที่ เวลาสายตาของคุณนะคะ เวลาคุณสื่อสารกับใคร คุณยิ้มกับใครอะ ในแววตาของคุณนะคะ เป็นแววตาที่จริงใจ คุณจะมีแววตาที่เปล่งประกายทำให้ผู้คนเขารู้ว่า เออ คุณอะเป็นคนที่จริงใจนะ ด้วยเวลาเขามองแววตาของคุณนะคะ ไม่ต้องสัมผัสนะอ่ายิ่งถ้าแบบว่าแววตาของคุณจับมือคุณ เขารู้สึกถึงความอบอุ่น ถึงความปลอดภัย ถึงเอ่อ ถึงความแบบใส่ใจในตัวคุณ ถึงความว่าตัวคุณเป็นคนที่เออแบบคบได้แล้วพร้อมที่จะแบบทิ้งตัวเอ่อนอนไปกับคุณได้อะไรประมาณนี้เหมือนว่า เป็นคนที่ปลอดภัยและเป็นที่ safe zone เข้าใจจิตใจผู้อื่นนะคะ เห็นไหมเป็นเหมือนนางฟ้าค่ะ เออ เหมือนเขาได้พบเจอคุณแล้วอะเขารู้สึกว่าเขารู้สึกว่า เออ มันก็มีคนที่ดีๆ ที่แบบเข้าใจผู้คนที่รับฟังผู้คนอะเขารู้สึกว่าเขามีความสุขทุกครั้ง เออเขามีความสุขทุกครั้ง แล้วมันเป็นสิ่งที่น่าจดจำที่ผู้คนเขาแบบจดจำความเป็นตัวคุณคือความรักความปรารถนาดีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เป็นที่จดจำคุณเป็นคนที่หน้าตาดีนะเออ เป็นคนที่ยิ้มหวาน สายตาหวาน สายตาอ่อนโยน เป็นคนที่แบบอบอุ่นอะเออ เขาจะจดจำในความที่เป็นคุณคือคุณเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจดี เป็นคนที่แบบรู้ทุกอย่างว่าผู้คนชอบอะไรไม่ชอบอะไร เป็นคนที่แบบใส่ใจนะคะ เออ เป็นคนที่ใส่ใจผู้อื่น เป็นคนที่แบบ เออเก็บรายละเอียดผู้อื่นได้ดีอ่ะเออนะเป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะในสิ่งที่แบบพวกเขาแบบจดจำในความเป็นคุณนะความน่ารักความอัธยาศัยดีและตัวคุณนะคะเป็นคนที่ balance ตัวเองได้อะค่ะในสิ่งที่เขาจดจำคือคุณสามารถเออเวลาคุณเจอสถานการณ์อะไรคุณสามารถปรับ ปรับเปลี่ยนสถานการณ์หรือว่าสามารถแก้ไขเฉพาะหน้าได้นี่คือความเฉลียวฉลาดของคุณที่ผู้คนเขาจดจำในตัวคุณว่าครูเป็นคนที่เฉลียวฉลาดเป็นคนที่พลิกแพลงเป็นคนที่ไหวพริบดีนะคะใครที่จะเข้ามาแบบหลอกล่อลูกล่อลูกชนนะคุณสามารถจัดการปัญหาเฉพาะหน้าได้คุณสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะในสิ่งที่เขาจดจำในความเฉลียวฉลาดของคุณนะคะนะคะแล้วก็สิ่งที่เขาจดจำในในตัวคุณคือ คือได้ไพ่ฤาษีอะค่ะเนาะ The Hermit นะคะเออได้ไพ่ฤาษีคือในความที่น่าจดจำของคุณคือไพ่ฤาษีอะค่ะเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกมีความเป็นผู้ใหญ่มีความละเอียดอ่อนเออมีความเป็นครูบาอาจารย์มีความเป็นจิตใจดีเป็นผู้ให้เป็นคนที่เอ่อทุกคนเคารพอะค่ะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อะมีคนเอ่อเคารพรักคุณในความที่คุณเป็นคนที่คิดดีทำดีเอ่อศรัทธาในความดีเป็นคนที่มีความที่จิตใจอบอ้อมอารีเป็นคนที่สมมติถ้าเป็นครูบาอาจารย์ก็เป็นที่รักของลูกศิษย์อะค่ะเป็นคนที่ให้ความรู้เอ่อแก่ผู้ผู้คนรอบข้าง เป็นคนที่ไม่หวงความรู้เอ่อแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาอยู่ในศีลในธรรมอยู่ใน ในคุณงามความดีเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ให้เป็นคนที่ชี้ทางสว่างให้ผู้คนแต่ผู้คนนะคะเขาจะจดจำในความที่เป็นตัวคุณคุณอาจจะเป็นคนที่เอ่อโลกส่วนตัวสูงอ่าแต่ถ้าเวลาคุณได้เข้าสังคมอะค่ะคุณก็จะเป็นที่รักคุณก็จะมีแบบเอ่อมีมุมของคุณนะคะคือมุมเวลาออกสู่โลกภายนอกค่ะคุณก็จะเป็นที่เอ่อจับจับจ้องจับตามองเพราะคุณเป็นคนที่น่ารักอัธยาศัยดีเป็นคนที่อายุแบบกับหน้าตาคนละวัยกันเลยเนาะเออเป็นคนที่มีความน่ารักน่าเอ็นดูน่าทนุถนอมเป็นคนที่เออ แบบเข้าผู้คนได้ได้ง่ายอะค่ะคุณจะปรับเปลี่ยนเวลาคุณอยู่ในโหมดโลกส่วนตัวหรือว่าเวลาคุณแบบทำงานนะคะคุณก็เป็นคนที่จริงจังในสิ่งนี้ที่เขาจดจำคือเวลาคุณทำงานทำอะไรอะค่ะคุณจะมีเอ่อคุณจะเป็นคนที่เป็นผู้ผู้นำเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้อาวุโสในงานเป็นหัวหน้าหรือเป็นต้นแบบหรือเป็นแบบอย่างที่ดีกับผู้คนนะคะผู้คนเขาจะเป็นแบบเห็นคุณเป็นไอไอดอลในสิ่งเวลาที่คุณทำอะไรอะค่ะคุณเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นคนที่มีความรู้เยอะนะแต่เป็นคนที่ถ่อมตนนะคะเป็นเหมือนคนฤาษีอะค่ะมีความรู้มีความสามารถแล้วก็แก่วิชานะคะแก่โลกรู้โลกสามารถช่วยเหลือผู้คนสามารถ support ทั้งในเรื่องจิตใจเอ่อปรับทุกข์ได้เป็นคนที่รับฟัง เป็นพ่อพระเป็นแม่พระเป็น safe zone เป็นแสงสว่างให้ผู้คนแบบว่าบางคนแบบ คนเขาดิ่งๆอ่ะเขาจะนึกถึงคุณเวลาเขาได้พูดได้คุยกับคุณอ่ะเขาได้ปรึกษาคุณเหมือนเขาเห็นแสงสว่างเหมือนเขาเห็นคุณเป็นไอดอลเหมือนเขาเวลาเขาได้แบบบางคนอาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอที่มาชมคลิป random นี้หรืออาจจะเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นคนที่ให้คำปรึกษาพอเขาแบบว่าได้พูดได้คุยกับคุณแล้วเขารู้สึกมีความสบายใจ เออแล้วก็มีความศรัทธาในตัวเองเหมือนมีพลังในตัวเองอะค่ะคุณเหมือนจะเสริมพลังด้านบวกให้พวกเขาเออไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอะรู้สึกว่าคุณอะเป็นคนที่เวลาทำงานแล้วผู้คนเขาแบบ เขาเขาจะแบบวางใจในตัวคุณนะคะเพราะว่าคุณอะเป็นคนที่ยึดมั่นถือพระมั่นในในในสิ่งที่ดีงามแล้วคุณเป็นคนที่เออเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะในในสิ่งที่ตรงนั้นนะที่เขามีความชื่นชมชื่นชื่นชอบในตัวคุณนะคะเขามีความศรัทธาในความรู้ความสามารถของคุณเขาเออในการวางตัวของคุณนะคะคุณดูมีความสุขุมคุณดูเป็นคนเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีอะค่ะเป็นสิ่งที่น่าจดจำที่ผู้คนทุกคนต้องต้องแบบชื่นชมแล้วก็แบบ จดจำในในตัวคุณนะคะแล้วเขาจดจำในตัวคุณในเรื่องใดอีกเออเขามีความจดจำในตัวคุณว่าตัวคุณอะค่ะเป็นโอ้ยได้ไพ่สองใบเลยตัวคุณนะคะเออเป็นคนที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่มีพัฒนาการดีคุณมีความฝันคุณมีทัศนะทัศนคติที่ดีคุณมองการไกลอะค่ะคุณเอ่อสามารถปรับบุคลิกภาพการแต่งตัวความคิดหรือชีวิตคุณอะคุณสามารถปรับให้ตัวเองดีขึ้นได้เออคุณคุณมีความสามารถที่แบบเออ มีจินตนาการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองอะให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีเอ่อมีร่างกายที่ดีเอ่อมีสังคมที่ดีนะคะคุณแบบว่าไม่อยู่ไม่ไม่ไม่จมปลักอะค่ะคุณไม่จมปลักคุณแบบพัฒนาตัวเองจิตใจร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างอะเขาเขามองคุณว่าคุณคือไอดอลของเขาเลยนะคะสมมุติว่าบางคนอาจจะเคยอ้วนคุณก็อยู่ดีคุณก็กลับมาผอมได้อะเออคุณกลับมาดูแลตัวเองได้อะเห็นไหมเออดูแลตัวเองร่างกายดีจิตใจดีหน้าผมดีเออไม่ปล่อยให้ตัวเองโทรมเนอะเออสวยหล่อ perfect และเขาก็มองว่าในสิ่งที่น่าจดจำอะคุณผ่านร้อนผ่านหนาวมาเขาเห็นในในทุกการเติบโตของคุณนะคะแต่คุณเอาแบบเอ่อความที่คุณแบบอุปสรรคของคุณนะคะเอามาแบบ มาสอนผู้คนนะคะเออปัญหาอุปสรรคหรืออะไรของตัวคุณนะคะคุณเอามาแบบเออแบบให้ความรู้ผู้คนในสิ่งที่คุณเจอที่คุณเผชิญมาแล้วไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรอะค่ะคุณก็พร้อมที่จะเดินสู้ฝนสู้ฟ้าสู้แดดนะคะในสิ่งตรงนั้นแหละค่ะคุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอยในสิ่งที่ผู้คนเขาจดจำในความเก่งของคุณในความ